ยิงอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งล้ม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  ล้มล้มล้มอีกตัวตัวเดีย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 ว
All stations, this is Shadow zero one. Deployment to the war zone has been authorized.
แต่ภาคนี้เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่าในภาคนี้เจ๋งมากคือการใส่เก็บเสียง เพราะว่าการที่คุณใส่เก็บเสียงคุณจะไม่โดนแสดงในเรดาร์เลย นี่คือทำให้เก็บเสียงดูมีประโยชน์มากในภาคนี้ ภาคก่อนๆคือแม่งไม่มีประโยชน์เลยเลยเพราะยิงไปก็เห็น
คนเห็นในที่แบบ โคตรเซ็งอะโดนชาร์จไม่หยุด
ใช่แต่ภาคนี้ไม่เห็นแล้วนะภาคนี้คือได้เปรียบมากนะเก็บเสียงอะ ไป
Scavenger contract here.
let's go
เกมดินน้ำมัน
ดูก่อนว่าใครตายก่อนเร็ว
ใช่ครับต้อง
ใครคนแรก
ใจ
ผมแทงไอ้ตั้น
ไม่ใช่ผม
เฮ้ย จบละ
Enemy soldier incoming.
ไหน
Secure the supply box.
เห็นแล้วคนลงเพียบเลย
โอกาซากิ
ไม่มีปืนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเจมส์นี่อ่ะกลายเป็นคุณเจมส์
เอาไว้
เออ
ไหนไหนอยู่ไหนวะ
They'll need to survive to redeploy.
กลายเป็นคุณเจมส์กลายเป็นคุณเย้ยข้างล่างข้างหน้ามีข้างหน้ามีเต็มเลยดูใน map ดูใน map
โอเคโอเคไอ้โดข้างหน้ามึงข้างหน้า
หาหาปืนก่อนไม่มีปืนเลย
ข้างหน้ามึงเอาปืนพกยิงมันโดปืนพกยิงมัน
ได้ปืนแล้วเว้ยได้ปืนแล้ว ยู เอ วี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 
เฮลไอ้โดตรงนี้ตูดกูเห็นตูดคนวิ่งไป
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้โดมันจะยิงกู เออเออ
โอ้โหแล้วกูได้รัชมันซับโคตร บ้าเลย มีคนอีกนะระวังโยนโยนก่อนแล้ว
Grab some armor.
แม่งได้รัชมันซับ
Your squad made it to the safe zone.
ตรงนี้มีตรงนี้มี
ผมยังบอกมีปืนเลย อยู่ไม่มี
มาแล้ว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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วสองตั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 ว ขึ้นมาแล้วใครอยู่กูวะเมื่อกี้
So hot.
ผมนี่แหละอยู่ในห้องเนี่ยโดนหัวกับล้น
มันอยู่ชั้นแรกตัวนึง
Better than ever.
ผมโดดลงมาชั้นแรกแล้ว โอ้โห shotgun แบบ รัวแบบปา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 
สองตัวสองตัว อ่า
Sent to the gulag. They'll fight for a chance.
โอ้โหแม่งไม่ล้มด้วยดิ
If they survive,
อุ้ยแม่ร่วง
ไม่ล้ม นี่ไงยิงแม่งเลย โอ้โคตรเยอะ เออ เครียดเลยเจออย่างงี้
อะไรวะ ร้อย
มาเรียบร้อยกำลังกลับเปลี่ยนที่ลง ยี่บินไปไหนดีวะถ้าเกิดตรงนี้ก็ชุบได้อะ
Wanted contract here.
ใช่ใช่เยอะมากอ๋อนู่นเดินไปลงนู่นเลยก็ได้เก็บไว้นั่นแล้วก็รอชุบเพื่อนเลยก็ได้ มาเก็บโหลดเอาได้นะ
เล่นน้อยคอยนานเลยทีนี้แม่ ม่งเอ้ย
แต่เมื่อกี้ชอบนะเมื่อกี้ที่เมื่อกี้แบบทายกันอะ แล้วสุดท้ายออกมาเป็นใครออกมาเป็นคุณเจมส์ <laughs> เอามีคนโดนตามล่าอีก
ไอโดเหรอ
อืม
อ้าวกูนี่
ใช่โดนตามล่า
ใช่ เกิดแล้วเกิดแล้วหนึ่งวิ
ออก ออกงานอยู่
เรียบร้อยเกิดปะ
เอ้ยเออ
เกิด
เออเกิด
เกิดเกิดเกิดพี่
บอกแล้วว่าเกิด
มากลับมาได้เล่นแล้วเมื่อกี้เป็นโค้ชสักพักเลย
เอ้ามีกล่องอะไรอยู่บนหัวเรา
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนเฮ้ยมีคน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 
อีกแล้วเพิ่งจะมาอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ อ้าวผมมองไม่เห็นอะ
อืมกอแตก
หน้าผมตัว
โอ้โหมันไม่ออกมาเมื่อกี้เกิดแล้วแม่ง
บนนี้มีนะ
กดแล้วก็กระสุนมันยังเข้ารังเพลิงก็ลง
โดนโดนโดน air strike air strike ลอง air strike ลอง air strike
เฮ้ยครับ เดี๋ยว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 โอ้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตายตายตาย
โหเพิ่งจะมา
อ่าฮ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 ่า
อ้าปวดหัวเพิ่งจะมา เล่นน้อยคอยนานเลยทีนี้
ทีมเราแม่งเน้นเร็วอ่ะ
แล้วคือชื่อเพื่อนมันแบบอยู่ข้างหลังอะหลังตัวละครมันอะ
เอ้าเพื่อนกูเอง
ข้างบนหัวพี่ โตตกใจว่าพี่นึกว่ามันยิง
กดค้างเลยเมื่อกี้ ข้างบนข้างบนบน
จะมา
วิ่งไปหาแล้วนะ
บนตึกบนตึกมีบนตึกมี
ได้ยิงนัดเดียวแล้ว
สองตัว
ไปแล้ว
ก็นอนต่อ
เจ็บมากเจ็บมากผมน่ะเจ็บมาก โดนสตัน
เฮ้ยมาแล้วมีคนมาแล้ว
มันมันมีออก
ไปพี่ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
ตัวลุมเลย
สองตัว
อ๋อมันมีตัวค้ำมันมีตัวค้ำข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็
รอดได้ก็โหดมาก
ใช่ใช่มันค้างบนอีก
ดันมา
เฮ้ยยังมีคนรอดอยู่พี่ก้องต้ายังอยู่ เออเต็มหน้า
อ่าสั่น
อ่าคุณเชื่อมั่นในตัวผมป่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ชุบหมดแล้วไงโหผมบอกแล้วผม ผมมาเพื่อชุบทีม เอ้ยมีคนอยู่นะมีคนอยู่ข้างบนนี้นะ
ตกใจเลย
ไหนคนไหนคนไหน
ติ๊กสองอ่ะมีคนอยู่ข้างบนน่าจะมีนั่นนะข้างบนมีคนลงมาวะ ไปดิครับรออะไรอ่ะ นั่นนะยิงกันอยู่นะโอ้ยมีปืนปูพรมมา
ง่ายเลยนี่หว่า โอ้โหข้างหน้าผมสองคน
ระวังนะระวังนะ
เอ้ยปูพรมเต็มกระบาลกูเลย
ไม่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 ได้สอง <laughs> ไม่ใช่สองแล้ว
โอ้ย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 จะแตกจะแตกจะแตก
สาม
มาเล่นปืนไฟ บ้าเอ้ยไม่เอาปืนไฟไปยิงกูตาย
ล่วงไปดิครับเจอระเบิดชาร์จแล้วยิง <laughs> ทักษะโคตรโหด
ดาวหนึ่ง
ได้ผมเอาแล้วคนหนึ่ง
เออ
ดาวสองดาวสองสั้น
สวยพี่ผมกำลังเข้า
เหลือตัวท้าย ฝั่งขวา
ตาย
โอ้โห
มาผมมาคุกสามรอบแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย
โอ้โหทำไมปืนมันแรงจังอะ
เชี่ยตายกันหมดอีกแล้ว
อะไรวันนี้งงไปหมดแหละ
ได้คนหนึ่งอ่ะ ใครครับใครครับ
เอาคนที่มีตังค์เยอะสุดพี่ คือผมเอง
ไม่รู้เลยทีนี้
น่าได้ตังค์พอดีอ่ะนี่นี่ตังค์ได้ตังค์ต่อละพอดีชุบครบชุบครบชุบครบ ไททันลงมาอีกชุบได้อีกคนนึง ปืนไม่ได้ใช้เลยอ่ะเน้นใช้เน้นใช้เงินอ่ะที่ตี้เราอ่ะ
ใจ เออ
ใช้เงินชุบ
ถ้าเป็นไปกับการชุบเนี่ยไม่ใช่ใครนะผมผมใช้เป็นคนเดียวเกือบหมื่นแล้วมั้ง
<laughs> ใครตายตายได้นะผมมีปืนปืนปืนชุบ
จะให้ตายอีกแล้วเหรอ
เออ
ผมขอ
ขอเล่นก่อน
เฮ้ย
ขอผ่านแล้วกันนะผมตายไม่หยุดแล้วขอผ่านแล้วกันนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยากตาย
ใครจะเอาก็เอา
ขอเล่นก่อน
เฮ้ยอยากตาย <laughs> ตู้อยู่นี่ ผมกำลังดูอุ้ยแล้วมันอยู่
เฮ้ยพี่ก้องแล้วคนอยู่ใกล้มาก
เออเอาแถวนี้แหละเอ้ย
เดี๋ยวผมนี่ฮะเดี๋ยวผมนี่ให้ผมปาสแกนให้เอา
ก็กลุ่มกันไว้
โอ้นี่ไงขวามือบน
ข้างบนข้างบน ผมโยนระเบิดไว้ก่อนอ่ะ
ชาร์จเขาน่าจะน่าสนใจนะ
โยนระเบิดไปละ
ข้างล่างตัวหนึ่ง
ชาร์จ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 ออกซากิไปกูไปกูอยู่กับมึง
ขึ้นบนนะขึ้นบนนะขึ้นบนนะ
อยู่กับมึงกูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึง อยู่กับมึงกูอยู่กับมึง
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตระหนก
โหมัน
พวกมึงสองคนนั่นแหละตื่นตระหนก
กูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยมันสูงไงวะ
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วคุมข้างบนให้ได้อะคุมข้างบนได้ก็โอเคแล้วเอาไปไหนวะ
ไหน ไม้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 
ไหนวะ
นั่น
เฮ้ยปืนพกปูปูพรม
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวโดนให้เดี๋ยวโดนให้ไปนึง
เข้าข้างในแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อมันอยู่ข้างใต้กันพี่อยู่ชั้นชั้นล่างเรา
โอเครอเฮ้ยวงอยู่ที่เราวงที่เราอยู่ที่เราเราคุมข้างบนไว้เราคุมข้างบนไว้
ใครมีเกมอหรืออะไรดัก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลิฟต์ทางขึ้นอ่ะ
อยู่ชั้นล่างเราชั้นนึงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเราดักรอนะหลายทางนะ หลายช่องทางมากนะ
โอ้ทางขึ้นมันเยอะมากเลยเนี่ยนี่ปูนเลยตอนนี้
มันมีคนเข้ามาละ
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นเจอแล้ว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 โดน แล้ว
sniper sniper sniper
ลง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 
แตก
sniper สวย
ลงลง
มาขึ้นลำบากอยู่อ่ะโอ้ยข้างข้างล่างยิงมาต้องรอรอยังไงมันบีบขึ้นมาเฮ้ยมีคนขึ้นมาคนขึ้นมาคนขึ้นมา
เองรออยู่พี่
ตรงไหนตรงไหน
กำลังข้ามไปกำลังข้ามไปพี่แป๊บนึง
ตรงกันนี่เลย
ที่หนึ่ง
โอเคกำลังไปกำลังไป
ตรงนี้เลย
ทางขึ้นเป็นทางขึ้นสลิง ปาระเบิดไหม
อ้าวปาบทโดนเองโคตรเท่เลย ว่าเฮ้ยกะเวลาผิดว่ะเฮ้ยมีคนมีคนระวังมีคนขึ้นมาแน่เลยมีคนขึ้นมาแน่ระวัง
แปดเข้าไป โดนโดนแปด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 พี่เมื่อกี้โดนแปด
เพิ่งรอรอ
ขึ้นมาแล้วแต่โดนแปดแล้วจะลงไปแล้ว
เนี่ยตรงนี้มันขึ้นมาแน่นอน นี่นี่นี่ ล้ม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 
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตัว
สวย
ดู
หนึ่งวิ่งแล้ววิ่งเข้าไปหาแล้ววิ่งเข้าไปหาแล้ว
ดูเข้าไปล่วงเรียบร้อยสวย
เห็นแล้ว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 
เดี๋ยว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 
วางปืนไฟวางปืนไฟโอ้เยอะเยอะล้มมาหนึ่ง
เออ
แฟดแฟด reload
จบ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 
เออ
พร้อมทีค้ำที
ค้ำอยู่ค้ำอยู่
ครบแหละ
ตีเดียวเนี่ยตีโอ้เดี๋ยววงไปก่อนเฮ้ยวงออกวงออกเราเราได้เปรียบปะวะ
ใช่ ใช่เราบินได้พี่
ได้พี่เราบินได้
ไม่เราเรา
เราปล่อยเราปล่อยมันบินไปก่อนก็ได้
เราสแปมไหมแน่เห็นไหมข้างล่างอ่ะใต้ตีนอ่ะมี
เนี่ยเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนพี่ผมไม่เห็นเลย
เห็นเห็นใต้ตีนเนี่ย
มันมันเป็นสปอตเมื่อกี้
อ๋อโอเค
วงบีบละ
แถวๆตรงเนี้ย
กูกลัวขาจะลื่นลงไปจังเลย
รอดิรอใครออกก่อนกันอะ หรือใครจะโดดโดดไปก่อนไปเล่นหลังหินได้นะคนโดดไปเล่นหลังหิน
ผมสแปม
เดี๋ยวไปล่อให้เดี๋ยวไปล่อให้เดี๋ยวไปล่อให้
ได้นะคนนึง โดดไปก่อนเลยใครโดดได้โดดไปก่อนเดี๋ยวคุ้มกันให้โดดไปก่อน
ผมไปกับพี่เจมส์ อ้าวที่หายไปหมดเลย
หน้า
อยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่หลังหินนะเล่นหลังหินนะเล่นหลังหินนะอย่าเพิ่งล้มนะ
สองตัว
ยิงอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งล้ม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 
สอง
ตายตายตาย คุ้มกันให้คุ้มกันให้ ล้มล้มล้มอีกตัวตัวเดีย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 ว
ระวัง
ได้หน้าผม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 
ได้ปะเรียบร้อยโอเค
เออ แชมป์ แชมป์ครับผม
very good เฮ้ยเพิ่งเห็นตอนแชมป์
Now. Hook up and stand by. Here comes the
อ๋อ ออกแบบนี้เลยเหรอ
ราคาเกมตอนนี้ราคาเท่าไหร่ฮะตอนนี้ห้าร้อยสามพันครับ
มาเกี่ยวออกเลยเหรอโคตรเท่
เอาวะ
เกี่ยวออกอย่างเท่
ปืนใหม่ดีครับปืนใหม่ดีค่อนข้างดีเลย
งานแล้วกลับมา
นี่ครับนเรศวร <laughs> ไอโดชุดแม่งแบบ
หลุดธีมจัดเลยแต่ละคน
Hell and back.
เหมือนพระ นเรศวรเลย
Nicely done.
ว้า
Target-rich environment out there, yep.
โคตรเท่
ในที่สุดก็ ชนะสักทีครับ
See how you did.
เออ แพ้
แพ้
Kept your team alive.
สนามแพ้สนามที่กูชุบสนุกสนานเลยวันเนี้ย
สนาม
<laughs> ชุบไม่หยุด
Right tools for the job.
ช่างเครื่อง
เออ
<laughs> เป็นช่างเครื่องวะ
Someone stole your thunder, huh?
ผู้ช่วยแอสซิสต์
เออแอสซิส
Teamwork!
เออ
I know I love that shit.
อ๋อแล้วก็จบอย่างนี้เลยเหรอ
Let's stay locked and loaded.
ใช่แล้ว
This ain't nearly over.
ว้าจบแบบไม่ขึ้นฮอ
อันนี้คือขึ้นฮอกลับมาแล้วไงพี่
เออฮอกลับมาแล้วไงก็ขึ้นเครื่องบินเลยอ่ะอันนี้ขึ้นเครื่องบินเลยกลับมาแล้ว
คือแบบสวยๆแจ่มเลยฮะ
เย้ได้แชมป์ละสบายใจละ
สบายใจจริง
เฮ้ยเมื่อกี้ค่าเท่าไหร่วะไม่ได้ดูด้วย
ยังไม่เคยแชมป์เลย เมื่อกี้ผมฆ่าสองมั้ง
ไม่ได้ดูเลย
ฆ่าไปสองตัวตัวแรกและตัวสุดท้าย
ก็คือสองอันเหรอ
<laughs> เป็นคนเปิดและคนปิด
มันก็ มันเพิ่มได้ปะวะ